สวัสดีค่ะ วันนี้มีน้ำพริกปลาทู น้ำพริกปลาร้าปลาทู แล้วก็นึ่งข้าวเหนียว ทำลาบหมู แกงฟัก ใส่ปีกไก่ วันนี้จะมาทำน้ำพริกปลาทู ต้มไปแล้วแหละ ทีนี้จะมาปรุงมาโขลกน้ำหวานหนูออกไปอยู่ข้างนอกไปลูกป่ะขอโทษนะคะ กล้องจะสั่นๆหน่อย เพราะว่าอาหารบ้านๆ อันนี้ปลาดุก ปลาดุกย่าง ปลาดุกย่างสองตัว แล้วก็มีปลาทูสองตัวคนกรุงเทพเขากินน้ำพริกปลาร้านี่เขาต้องใส่มะนาว บ้านนอกเฮานี่กินนี่บ่มีใส่มะนาวว่าเปรี้ยว บ่แม่นลาบ แต่คนกรุงเทพนี่กินนี่ต้องใส่บักนาว หนูมานั่งทำอะไรตรงนี้ลูก เวลาทำกับข้าวนี่เธอนี่เนาะ กินข้าวเหนียวไหมแซ่บเด้อค่ะ ใส่พริกชี้ฟ้าเม็ดใหญ่มันสิบ่ มันสิบ่เผ็ดแห้ง ถ้าใส่พริก พริกเม็ดแดงแบบพริกตำส้มตำน่ะมันสิเผ็ดแห้ง กินบ่ได้บ่มีคนกินเผ็ด ปลาดุกสองตัวกับปลาทูตัวหนึ่งได้ตั้งครึ่งครกบักใหญ่ นี่ขนาดพริกชี้ฟ้าเนี่ยนะ ยังเผ็ด สำหรับเฮาก็เผ็ดละคนอื่นเขาก็บ่เผ็ดแล้ว ใส่เบิดเลยเสียดายน้ำปลาร้า เป็นยังไงดำ เอียง
ปลาโล
หืม
ปลาพะโล้
แซ่บ เติมน้ำปลาลงไปแล้วบ่เผ็ด หมอยอย่างแหน่ป้าดแกงจืดก็ยังยั่งอยู่ ผัดเผ็ดปลาดุกก็ยังยั่งอยู่ ปลาน้ำยาข้าวปุ้นยังยั่งอยู่บ่ไอ้ดำ บ่มีไอ้นั่นบ่มีขนมจีนนะ
ร้านโคตร
หนูเอ้ยหนูมาพิงทำไมนะแม่ดำจะเหยียบนะน่ะเห็นไหม
ร้านโคตรก็บ่มีข้าวปุ้นหวานเนี่ย
ออกไปแล้วลุกไป ออกไปแล้วน้ำพริกไอ้นี่น้ำพริกมันแสบ
ไอ้คนเขาตายมาหวานเยอะมาก
แม่จะเหยียบเอาไม่ใช่อะไรหรอกเธอมาเกะกะตรงเนี้ย ว่ามันใส่น้ำหลายอยู่ก็ยังน้ำหน่อยอยู่อีดำ พริกพริกชี้ฟ้านี่อุตส่าห์ปอกแล้วนะมันก็ยังเป็นใบออกมาอยู่ แซ่บหลายๆเด้อป่นปลาเดี๋ยวสิลวกกะหล่ำกินกับ แซ่บ บ่ใส่ชูรสก็แซ่บ โอ้ยเดี๋ยวสิลวกกะหล่ำกินกับ
ไม่บ่อยบ่อย
อิหยังอ่อน หึ
โอ้ยมันอ่อนแล้วแข็งแข็ง
เผ็ดแน่นิดหน่อยอยู่เด้ดำ ว่าสิบ่เฮ็ดเผ็ดมันคือเผ็ดอยู่บ่ นึ่งข้าวเหนียวบ้านเฮากินกับลาบหมู แกงฟักใส่ปีกไก่ มีน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกปลาทู ลวกกะหล่ำกินกับมีแตงกวามีบะเขือเปราะ อาหารแต่ละมื้อ แซ่บหลาย บักถั่วหน่วยใหญ่ๆดำเป็นตาตำ นี่ก็หมกปลาดุก ได้แล้วมั้ง
เนี่ย
ข้าวเหนียว
ได้ก็ได้กลางลง
หมอ
อู้
ข้าวเหนียวพี่สำลีซื้อมาบ่ มันมีถุงหนึ่งอยู่ในไอ้นั่นเขาขาวขาวเนาะ เขาขาวขาวดี นี่ก็อาหารคุณยายมื้อนี้คุณยายจะกิน นำเอาหมูเอาซับออกไปแน่บ่มีหม้องวางเขียง
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
โอ้ยข่อยซีมแจ่วหน่อยเดียวซีมน้ำพริกหน่อยเดียวคือออกหอนท้องว่ะเผ็ด
งานฮะ
ถ้าพี่ไม่ใหญ่ไปใส่วะ
อายุหันเด็ก นั่นกำลังวิ่ง
โอ้กะละมังมันทับ ได้ไปอยู่
อืมนอนนี่
แม่ใหญ่กิน ข้าวต้มปลาอีกอะมื้อนี้
เบิด
หืม
เบิดมา
ปลาบ่ทันเบิด
หอยกุ้ง
คือบ่กินสลับกันกับกุ้ง
กิน กินถึงมันก็ยัง
แกงฟัก
หัว
เพราะว่าในล่างกระถางไปขัวพริกแล้ว ลูกสาวหนูไปหนูอยู่ข้างนอกนี่ลูกไปเร็วมันร้อนเร็ว หวานเลย หวาน น้ำหวานสุดที่รักหนูไปอยู่ข้างนอกไปลูกไป ไป ไปอยู่ข้างนอกไปเย็นสบายฝนตกหนักเลยเมื่อกี้เนี่ย ไปเร็ว น้ำพริกปลาร้าแซ่บๆเด้อค่ะไผสิมากินกันมาเด้อค่ะลาดพร้าวสามสิบเอ็ด ขอบคุณหลายๆผู้ที่ติดตามติดชมจบคลิปไว้แค่นี้ล่ะค่ะเดี๋ยวแซ่บๆกัน ขอบพระคุณหลายๆผู้ที่มากดแชร์กดไลค์กด ซับสไครบ์และกดติดตามให้เด้อค่ะสุขุสุขคนสวัสดีค่ะ